การเตรียมตัวก่อนเข้ารับการสวนหัวใจนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย คนเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบกันเยอะขึ้นนะครับ สาเหตุนี้ไม่ว่าจะเป็นกรรมพันธุ์หรือว่าอาหารที่เรารับประทาน โรคประจำตัว เช่นเบาหวานความดัน ไตวายเรื้อรัง เหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุ หรือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ ทีนี้หลาย ๆ ท่านก็สงสัยว่าก่อนที่จะทำการสวนหรือฉีดสีหลอดเลือดหัวใจเพื่อวินิจฉัยภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับ จริงๆการฉีดสีดูหลอดเลือดหัวใจเนี่ยจัดเป็นการผ่าตัดเล็กอย่างหนึ่งนะครับ การเตรียมตัวเนี่ยไม่ได้มีการไม่ได้มีความจำเป็นต้องเตรียมตัวอะไรมากมายนะครับ นอกจากว่าสำคัญที่สุดคือเรื่องยาต่างๆนะครับ ซึ่งมีการบริหารจัดการที่แตกต่างกันนะครับ เช่น ยาบางตัวอาจจะต้องงดก่อนเข้าทำการฉีดสีสวนหลอดเลือดหัวใจ เช่นยาละลายลิ่มเลือดครับ คุณหมอบางท่านก็จะแนะนำให้งด สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ในขณะที่